โอเคครับจาก mission ที่แล้ว เรามาต่อกันเลยฮะ รู้ mission ที่เท่าไหร่จำไม่ได้ ไม่นับเพราะเมื่อกี้เล่นไปอ่ะ
ไปเลยกันเลย อันนี้ mission ที่7แล้วไหมอ่ะ
โอเค ใช่เอาสี่คนเหรออะไรอ่านว่าอะไรเนี่ย
จาก2คนมาโดยตลอดนะฮะ4คนแล้วครับ
ว่าอะไรเนี่ย
Desperate Times Call for
อ๋อไม่รู้ดิโอเคครับ
ไม่มีเวลาที่จะโทรหาใคร
ไป โอเคไปดูกันเลย
สักคนโอเคลุยกันเลย อ๋อโอเคลุยกันเลย
เอาแล้วทำไมทรงผมมันเป็นสีนี้วะ
โอ้โหมันรีบวิ่งวิ่งขึ้นมาจองรถเลยจ้ามานั่งหลังอีกแล้ว โอเค
เอาค้างผู้หญิงค้างเอาทำอะไร <laughs> ดูดิ
อะไร
ดู
เอายืนมองยืนมอง
ขึ้นดิ
เอา
ขึ้นดีเอามันค้างอ่ะไอ้นั่น เอา
ระบบความปลอดภัยสูง
เป็นไรเนี่ย <laughs>
คือมันต้องเข้าก่อนไง
ให้มันเข้าก่อน
เอาไปประตูโอเค
ไม่สงสัยมันผู้ดีไงไอ้ฉันต้องเข้าก่อนดิ ก็ตาม ทำไมผมมันเป็นสีทองวะมันบั๊กอีกแล้ว
อยากนั่งหน้ามั่งอ่ะ
มันบั๊กอีกแล้วผมสีทองเนี่ย
ไหนผมสีทองผมใคร
ผมเราเนี่ยแหละ
เนี่ย
มันไถเกียร์ไม่ใช่เหรอวะทำไมข้างๆเป็นสีทอง
เหมือนเราเลยเราใส่หมวกมา มันไม่ใส่หมวกให้มา
ไม่มันเป็นตั้งแต่แรกแล้วนั่นนะ
เอาจริงเหรอ อยากมีส่วนร่วมบ้างไงอยากผิดพลาดบ้าง
ทำอะไร เอานี่บ้านซีเจนี่โอ้โห
เอ้าคิดถึงเลยจ้า คิดถึง ไซเลนเดสเลยแต่ว่าบ้านซีเจแก๊งทำไมเยอะจังเลย อย่างนี้มันต้องเจออ้าวเราใส่หมวกนี่หว่า เดี๋ยวเราจะเริ่มยังไงดี
ครับเอาคุณผู้หญิงมาเลยครับคุณผู้หญิงมันจะตายฮะ เหมือนมันแหลกไงนั่นน่ะ อุ้ยอุ้ยใครยิงระเบิดวะอุ้ยเรายิงเมื่อกี้เรายิงท้ายแล้วระเบิดเลย
เว้ยเจอกันหน่อย
คนบริสุทธิ์ก็ตายหมดครับ
โอ้โหเรานี่เร็วขั้นเทพจริงๆ เป็นแกตลิงระเบิดน้อยนาไปกินไอ้พวกแก๊งอันธพาลสีม่วงแก๊ง
ไอ้แก๊ส ใครใช้แก๊สยิงวะไม่มีนี่
เจ็ด เอ้าไอ้นั่นไม่ได้ใช้แกตลิงเหรอ
ไม่ใช่เราใช้กลหนักยิงรถก็ระเบิดเรา
เออนั่นแหละเหมือนกันโอเค แก๊งชาวสีม่วงเอ้ยไอ้กระจอก
โอ้ยแหลกอะไรเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
เรียบร้อยจ้า โห
ไปใครขี่ไปขี่เลย
บังอาจซ่อนตัว
ไปขึ้นแล้วคุณจะวิ่งไปไกลทำไมเราโอ้
ไม่รู้ว่าเป็นคนที่แบบว่า ชอบท้าทายอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบอยู่กับที่
ถ้าทายแต่เขาว่ามันไส้ไม่อยากรอหรอก
ไม่อยาก ดูมันดิฟดูมันดิฟ
ไม่เด้งอะไรเนี่ย
สดมากเลยหน้าตานี่เหมือนคนไทยมากเลยคนขับเนี่ย แบบเนวัดดาวอะไรเงี้ย แล้วแบบมาถล่ม
<laughs> เยอะกว่านั้นอีกอันนี้มันน้อยไปรอยสัก
จริงเหรอ <laughs>
โอ้โอ้ได้โอ้โอ้
นั่งหลังนี่นุ่มสบายมากเลยอะแบบว่า
เปิดเครื่องเสียงอันนี้โอ้โหสนั่นหูเลยเปิดไม่ได้โอ้โหเกม
เออนี่มันรถตู้เครื่องเสียงนี่เหรอเออเปิดไม่ได้อ่ะ
ไปเราเปิดเราไม่รู้เรามันได้ยินมันเปิดเพลงอยู่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงปิดเสียงไปการลิขสิทธิ์นะครับ
เป็นคนดีกันไปละ
จอดเพื่อนจอด จอดไหม มันตัดหน้าหรือเปล่า
อะไรอ่ะเอารถมาเต็มเลยเอ้า
เอ้ารถเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ย เอารถเป็นไรเอาสคริปต์ไม่ไป
เอาสคริปต์พึ่งมาแปลว่ามันกำลังจะขับตัดหน้าเราเนี่ยแหละ
มันแหลก แหลกไอ้นั่นมันแหลกมันทำให้แหลกเลยแหลกมันก็เลย
เออดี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 
เอาดีเลยดีเลย
การหยุดเวลา
มีการหยุดเวลาด้วย
อ้าวรถเราหยุดเวลาด้วยหรือเปล่าเนี่ยโอเคลงอีกอะ
เอาลงทำไมเฮ้ย คุณเป็นไรเนี่ย
อยากลงเฟ้ย เป็นละเดี๋ยว
ขึ้นเร็ว ขึ้นดี คุณ
โอเค ไม่ทำอะไรเลย ไปตู้กันปึ๊บ
คุณจะวิ่งไปไกลครับทีหลังอ่ะ
โอ้ย มันชอบดิฟจังเลย นี่มันรถ
อ๋อ
lowrider นะคะ ไม่ใช่รถ drift ไม่ใช่รถโตเกียว drift โอ
อะไรก็
้
มีโตเกียวเรียกไปอีก DLC นะ
เออน่าจะมี DLC โตเกียว drift แล้ว
บ้ามันต้องรีบไปโตเกียวดีนี่มันลอสซันโตส
ลอสซันโต drift ไง นี่คืออะไรนี่คือสรุปเราต้องไปถล่มแก๊งให้ Lamar ใช่ไหม คือไม่ให้ใครเหลือรอดเลยใช่ไหมแก๊ง lowrider
ทำไมไม่เด้งวะมันเด้งไม่เป็นเลยไงเนี่ย
ทำไม่เป็นมันก็คิดว่ารถธรรมดาหรือเปล่า
มันไม่เด้งมันกระโดดเนี่ยมันหมายถึงรถมันกระโดดเนินเนี่ยไม่ได้เด้ง
กระโดดเนินเฉย
เออมันโดดเฉย
ๆลองไปขับบ้างเร็วไปขับบ้างเร็ว เราอยากนั่งหน้าบ้างอะ
ไม่เอาให้เกียรติเขา ให้เกียรติ
ตรงนี้ไม่ได้ชมวิวเร็ว
แต่ตรงนั้นเป็นไรเนี่ยติดปัญหาเรื่องกราฟิกอะไรมันเนี่ย รู้สึกแปลกมาก
เอาเวนประตูหลุด โอ้โง่แท้เฮ้ยแต่ว่าอยู่ด้านหลังนี้มันสามารถยิงปืนนี้ได้ด้วย
เอ้ยจอดกลางดงครับระวังด้วย
เดี๋ยวรอก่อน เขาบอกว่าให้รอเปโด อะไรอะไร อะไรอะไร
ขึ้นมาเร็ว
เอ้า ชักลูกกระสุนหาพี่เหรอ
ธรรมดาฮะอย่าไปโทษเกมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใจนี่ไงจะเข้าไปตบมันไงแล้วชักลูกกระสุน
เอาค้างอีกละ ทำไมพานมันค้างจังวะ ใช่แล้วนะครับแล้วจะโดดทำไมครับถ้าประตูทางนี้ฮะ
เอ้ยได้นั่งหน้าแล้ว
นั่นแหละความเคยชินของคุณเนี่ย
ชินไงชินบ้านเมืองไทยไงต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง
ที่ถ้าเมืองไทยหรอกคุณไม่มองรถเลยว่ามันที่ว่างตรงไหนคุณกระโดด
<laughs>
บูเชต
Encourage encourage ความถูกต้องใช่ไหมวะ Shut it down
มันแหลกวะ
โคตรจะแหลกเลย
ใครมัน
IGN มาไง
ใครมันแหลก
นี่อยู่เซิร์ฟ
ฮะ
IGN นะไอ้ผู้หญิงอ่ะ
อืม
โอ
โอ้ย้โอ้ยโอ้โอ้โอ้ลอย
แหลกมากจ้า
มันลอย เออไม่ต้องบีบแต่หรอกมันไม่มีสารแถวนี้
เออรถกระโดดรถกระโดดนั่นเห็นไหมเห็นไหม
อืมข้างหน้าไง ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นเห็นมันหันมาเจอดิขยับพอดีเห็นมันขยับ
โอ้
ตึ๊บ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 
โอ้โหโอ้โหทำลายทรัพย์สินทางหลวง
ทำมาทำไมนั่นนะ
ทำไว้กั้นไว้ระหว่างสองฝั่งไง
ไม่รู้อยู่แต่ บ้านเรามันไม่กลัวใช่ไหมมันรถจนแบบหักหมดเลย
เออ อืม
อันนี้เขาบ้านเขามันยังเด้งกลับมาได้นะ
ใช่ใช่
แต่ชนแรงก็หลุดเนี่ย ไม่ทำอะไรวะเนี่ย ท่าเรือเหรอ
เอ้า ที่ไหนเนี่ย
ท่าเรือท่าเรือ มันเป็นท่าเรือจำได้ตรงนี้นั่น มาเล่นบ่อยตรงนี้
ไปทางท่าเรือนี้
เอาแล้วทำไมไม่จอดตก <laughs> จอดไม่ตก
เจอเฮียหน่อย
จะสอยเรือก่อน
มัน
เรือสอยยากสุดละ
ชอบ stealth มากกว่ามันชอบเปิดยิงอ่ะนั่นไงว่าแล้วเชียร์ต้องเปิดยิงก่อน
มีเรือปะเนี่ยไม่เห็นมีเลย เนี่ยเรือจอดอยู่นี่ ต้องมีทางน้ำมาดิไม่เห็นมีทางน้ำมาเลย ไม่พวกนี้แก๊งนี้มันต้องมาบุกทางน้ำแน่นอนนะ นั่นไงมาละจริงด้วย ไกลมาก
เจอบาเลตหน่อย
สอยเรือไปเลยสอยเรือดีกว่า
ไหนเรือ
เรื่องสอยเรือ
เจอละ เดี๋ยวดูเวรแล้ววืด เอ้ย อะไรอ่ะ มาแล้วมันมาตรงกลางแล้วงบ อะไรอ่ะ
ไอ้บ้าเอ้ยไปจีดีกว่า
ตู้
<laughs>
ไม่โดนเลยจ้า
เปลืองเงินไหม
เฮ้ย
ค่ากระสุนเนี่ย
ห้าบอ อ้าว
เอาตายหมดแล้ว
พังซะงั้น มันต้องชนคงชนเขื่อนเลยแน่ๆเลย
ไปครับกลับเป็ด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 กลับ
รอเขาด้วย
เฮ้ย
การถล่มแก๊งมันเป็นอะไรที่ลำบากมาก รอใคร
รอมาขับเราไม่ขับ
เฮ้ยเรื่องมากอะไรเนี่ยขับเองก็ได้
มีคนรอคนเดียวเฮ้ยเพิ่งเดี๋ยว มันติดแอนิเมชันมันหลอกไม่ได้
จะลงมาไหมเออ
มันติดแอนิเมชัน แอนิเมชันมันขยับอยู่มันเดินไม่ได้
ชอบขึ้นไปข้างบนพลาดแล้วไหมรู้ตัวไหม พลาดแล้ว ประตูหลังหาย
พอพูดมาได้ผ่านละ ว่าคุณเล่นมาจนคิวเดสคุณต่ำมากนะครับ
ไม่เป็นไรเราไม่เน้นตายครับเน้น gameplay
ตายมากกว่าน่าจะตายมากกว่านะคิวเดสแบบต่ำมาก
เขาเรียกว่าประสบการณ์เฟ้ยฝึกตายเยอะๆยิ่งเยอะประสบการณ์
ประสบ อะไรฮะ
ฮะ
ตายอะไรเวลเยอะละฮะประสบการณ์ไม่เยอะเหรอ
ก็ฝึก stealth อะไรงี้ไงเป็นคนที่ชอบ stealth อะไรงี้
โกงมาเนี่ยโกงมาแล้วเนี่ย เตลบ้าอะไรไม่ใช่ละ
โดนยิงทุกทีเลยแอนิเมชันหลบไม่ทัน
จอด
ด้านหลังอะด้านหลังอะ
ซอย
ขอตัวขวาสุด
ไปแล้วอู้สองดอกของเราไม่โดนไม่โดนโดน
แย่งชนเลย ใครยิงติดไอ้นั่นวะ
เอ้าใครยิงติดเสาวะ เรียบร้อยครับ ลำหนึ่ง
ยิ่งกว่าดราก้อนบอลยิงปุ้งปุ้งปุ้ง
โอ้โหโอ้โหลมไปเลยขึ้นรถเพื่อนขี่คนขี่รถ ไป
มันต้องมีการค้างนิดหน่อย
ทางเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาเอา เด็บเด็บเด็บเออ
ต้องลงให้มัน
แล้วลงลำแปะอะไรน่ะ
ไม่ต้องลงให้มันก่อนมันไม่ขึ้นคือไม่ได้อย่างนั้น
เออจริงๆอาจจะเกรงใจไงอาจจะเกรงใจ
มันต้อง เก็บหินใช่ใช่
ชนอีกแล้วโรคจิต
และจะมันไส้เอาเป็นไรเนี่ย ไปไปต่อวะ
ใครยิงแฟร์
เอาเฮ้ยรถเป็นไรรถเป็นไรเอารถ
เอาเอื้อ
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวละ
ยิงไปเย้
อะไรคือการยิงลูก flare
<laughs> แฟนทำคนตายได้ครับไฟไหม้ได้เลย
ไม่เคยลองเลย
<laughs> น้องไม่เคยร้องเลยเคยเล่น <laughs> ตอนเล่นกับน้องไม่ใช่เหรอนั้นอ่ะไฟไหม้น้องตาย
อ๋อเออใช่
เฮ้ยไฟไหม้คนตาย เอาทำอะไรวะเนี่ย เอาเสร็จแล้วเหรอ ไอเนี้ย ดูตรงดูเขาลงครับดูบอกคิวเดย์เขาต่ำมากเพราะเห็นนี่แหละ
อะไรที่จะพูดอะไรกับคิวเด็กนี่อายไหมอายไหมฮะ
ทำอะไรจัดการไป
เอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอาจัดการยิงดิออกมาดิคุณออกมา
อะไรมันต้อง
เออเอา
คนไฟลุก
เอา
เรียบร้อยจ้า
เจวูว้าววู อ้าว
พวกเราเย็นนะฮะแต่เมื่อกี้เพิ่งโดนไฟเมื่อกี้ VR คู่เลยอ่ะ
เย็นบ้าเลย
VR คู่เมื่อกี้
เราสุดยอดมัน เราเยี่ยมมากกว่านั่นแหละโอ เค
เงินเยอะเงินเยอะ
ครับเดี๋ยวไป mission ต่อไปกันเลยครับ
ครับผม
part หน้า
Steal ขโมยขโมย น่าจะ
stealth บ้านคุณเนี่ย
steal แปลว่าขโมย
<laughs>
เอ้ยอ่านผิด
ยังไงอ่ะ
ชีวิตเปลี่ยน
มันนี่